ฉันพูดคุยกับคุณเสรีค่ะ คุณเสรีเนี่ยยกเอารัฐธรรมนูญมาตรา 82 ขึ้นมาอธิบายว่าเป็นปกตินะคะที่สสหรือสวจะสามารถใช้มาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจสมาชิกยื่นเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติบุคคลตามรัฐธรรมนูญได้ค่ะ แต่ตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าอายุสมาชิกภาพของสวสิ้นสุดไปเมื่อ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะนี้รัฐธรรมนูญได้ระบุให้ทำหน้าที่จนกว่าจะมีสวชุดใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งการยื่นตรวจสอบบุคคลมันไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ค่ะ แต่เป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะตรวจสอบ แล้วก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในอดีตนะคะ คุณเสรีจึงเชื่อว่าการพิจารณาของศาลน่าจะทำให้เห็นความชัดเจนในเรื่องนี้ด้วยว่า สวมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ได้หรือไม่ค่ะ
ผมก็มองว่าเมื่อ ดูมาตรา 82 กับมาตรา 170 ดังกล่าวแล้วเนี่ย เห็นว่าสมาชิกภาพหรือสวเนี่ย มันครบ 5 ปีไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อครบ 5 ปีไปแล้วต่อจากนั้นเนี่ย ก็คงทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีสวชุดใหม่เข้ามา
ค่ะ
ในระหว่างนี้ที่ยังรอสวชุดใหม่เนี่ย รัฐธรรมนูญบอกให้ปฏิบัติหน้าที่ แต่รัฐธรรมนูญมาตรา 82 เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องการปฏิบัติหน้าที่
อื
แต่มันเป็นเรื่องของการใช้สิทธิ์
ม
ในการจะตรวจสอบคุณสมบัติคน ซึ่งมันครบวาระไปแล้วมันไม่มีอะไรใช้ตรวจแล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มันก็เลยมีประเด็นปัญหา ว่าสวที่
อืม
ครบวาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปีไปแล้วเนี่ย จะยื่นเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับ
อันนี้เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวคุณเสรีไม่ได้ลงชื่ออยู่ในคำร้องนี้ด้วยนะคะ
ฮะถูกฮะเพราะว่าผมก็มองในข้อกฎหมายในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญในเบื้องต้นก่อน ว่า
อืม
เรายังคงมีสิทธิ์ที่จะยื่น ตรวจสอบ คุณสมบัติของบุคคล
ค่ะ
ที่ดำรงตำแหน่งได้หรือไม่
ถ้าศาลมองว่าสวรักษาการไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นก็จะเปรียบเสมือนกับว่าไม่มีใครได้ยื่นคำร้องค่ะแต่เรื่องคุณสมบัติยังสามารถตรวจสอบต่อได้โดยอำนาจของกกต.ถ้ากกต.จะทำนะคะเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือในประเด็นการผิดจริยธรรมเนี่ยมีกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยเรื่องนี้อยู่ค่ะก็คือมาตรา 234 และ 235 ให้อำนาจปปช.เป็นผู้ไต่สวนแล้วก็รวบรวมข้อเท็จจริงส่งไปยังศาลฎีกาพิจารณาดังนั้นการมาร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญจึงมีคำถามในมุมมองของสวเสรีว่าทำได้หรือไม่ค่ะ
ในการจะยื่นวินิจฉัย เรื่อง มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยมันก็มีรัฐธรรมนูญมาตรา 234 บัญญัติไว้ต่างหากอีกเหมือนกัน นะว่าถ้าเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาให้ปปช.เนี่ยมีอำนาจไต่สวนแล้วให้ส่งศาลฎีกาพิจารณาวินิจฉัย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเลยมันก็เป็นประเด็นอีกว่าตกลงแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัย ไปได้หรือเปล่า
อืม
นะครับหรือว่าจะต้องส่งให้ปปช.ไต่สวนแล้วก็ส่งศาลฎีกา ตัดสิน ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 234 และมาตรา 235 หรือไม่นะครับ
อื
ส่วน
ม
เรื่องยื่นถูกยื่นประเด็นเรื่องแต่ยื่นเสนอชื่อแต่งตั้งพิชิตเป็นเรื่องของการไม่สุจริต นะฮะเป็นที่ประจักษ์อะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่ ศาลจะ วินิจฉัยวางบรรทัดฐาน นะฮะ ว่าการกระทำอย่างไรนะครับ หรือกระทำลักษณะที่แต่งตั้งคุณพิชิตไปเนี่ย เป็นเรื่องของการกระทำที่ไม่สุจริต
อืม
หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้อง
ค่ะ
ให้ศาลวินิจฉัยเป็นบรรทัดฐานต่อไป
แต่กรณีนี้เนี่ยที่จับตามองกันก็คือว่าถ้าสวมีสิทธิ์ที่จะยื่นตรวจสอบแล้วศาลก็รับคำร้องเอาไว้เนี่ยแต่คุณพิชิตลาออกไปแล้วมันจะจบเรื่องไหมเรื่องคุณสมบัติจบกันหรือยังเพราะ บางส่วนเนี่ยก็มองว่าอาจจะยังไม่จบค่ะความผิดมันสำเร็จไปแล้วเพราะคุณเศรษฐาได้แต่งตั้งไปแล้วนะคะสวเสรีมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าศาลจะจับประเด็นใดมาวินิจฉัยเป็นเรื่องหลักค่ะถ้าเอาเรื่องของคุณพิชิตเป็นหลักลาออกแล้วก็มีโอกาสที่จะจำหน่ายคดีได้แต่ติดตรงที่ว่าการกระทำของนายกเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วและนายกยังไม่ได้ลาออกค่ะก็อาจจะมีประเด็นที่ศาลมีโอกาสที่จะวินิจฉัยซึ่งก็อาจจะหมายถึงการมีบรรทัดฐานในการแต่งตั้งบุคคลเข้าร่วมครม.ในอนาคตด้วยนะคะแต่ที่สวเสรีบอกว่าเรายังไม่รู้กันก็คือการสอบถามไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาจากนายกรัฐมนตรีที่ว่ากันว่าถามแค่เรื่องโทษจำคุกที่คุณพิชิตถูกสั่งมันเป็นโทษตามกฎหมายหรือไม่แต่การกระทำเรื่องจริยธรรมไม่ได้ถูกถามประเด็นนี้สวบอกว่าสวเสรีบอกว่า ถามกันคนละเรื่องก็จริงแล้วก็ถูกยกมาเป็นต้นเหตุของคำร้อง 40 สวก็จริงค่ะแต่ส่วนตัวของสวเสรียังมองว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดสักทีเดียวว่าที่ผ่านมามันมีเอกสารสอบถามเพียงแค่นี้หรือเปล่าหรือยังมีฉบับอื่นที่เขาสอบถามกันไปแต่ยังไม่ถูกเปิดก็อาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะ